วันนี้มีตำถาดปลาโอนึ่งแซ่บๆครับ ดูเด็กชายพดด้วงนะคะ <laughs> ตัวกลมดิก น้องแมววัด ส่วนน้องแมวที่คอเปื่อยนะคะ อิ่มแล้วหนอแม่หลง คุณชายเตี้ยม หมูหวาน มังคุดนุ่มนิ่ม ถังทอง 200,000 แฝดใบทองค่ะ แม่หญิงค่ะ แม่หญิงสีทอง <laughs> แม่นึ่งปลาโอ แล้วก็เลาะเนื้อมาขยำกับอาหารเม็ดค่ะ กลัวเขาเบื่อเนาะ กินซ้ำๆ อย่าตีน้อง แม่นาย ตีพาขวัญทำไม ฮะ พี่เตี้ยมครับ ไม่หม่ำเหรอลูก เตี้ยมครับ แม่สาลี่ค่ะ ไม่กินกับเขา เตี้ยมครับ เตี้ยมครับ คุณชายเตี้ยม ไปดูแม่นางมือตบกันนะคะ นี่คุณชาย มานอนในตะกร้าผ้าอีกแล้ว แม่หญิงใบเงินทอง ใบเงิน ใบเงิน เอ้ย ใบเงิน เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่กินข้าวกินปลาเหรอ ฮะ แฝด ฮะ แฝด แฝด เอ๊ะ เน่ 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 มานอนมาตะกร้าผ้าแม่ คนลงในตะกร้าในผ้าหมด ฮะ เด็กหญิง เด็กหญิงใบเงิน แม่นายนะคะ แม่นายเขามีเนื้อมีหนังแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้น่ะ ไม่ ฮะ ไม่ อย่าตีกันอีกนะ โห ตัวอะไรนี่พยูนเกยตื้นเนาะ อะไรนี่ พยูนเกยตื้นหรือเปล่าเนี่ย ฮะ <laughs> นี่ไม่ใช่ว่ากระดูกนะ พุงนะเนี่ย พุง <laughs> พุงนะเนี่ย ฮะ นี่ นี่ ยังหายไม่หมดเลยจากอาการท้องเสียวันก่อน ขนยังหลุดออกไม่หมดเลยลูก เด็กชายพดดวง อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอครับโอ้หนูอิ่มแล้วใช่ไหม ไหนพี่กองบุญไปไหนแล้วอะ โอ้นอนตากพัดลมสบายใจเนาะอิ่มแล้วเลย อิ่มแล้วก็ต้องนอนตากพัดลมเนาะ ดูพี่แฝดพี่แฝดมากินข้าวละมากินอาหารละ โอ้ตำถาดแซ่บเกือบหมดเลย ใช่ไหมนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มนี่เป็นแมวรุ่นแรกๆของแม่เลยนะคะ แมวชุดเก่าของแม่ก็จะมีแม่โพ แม่หลงนุ่มนิ่มถังทองถุงเงินตุ้มเจี้ยม ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะแมวรุ่นแรกๆของแม่สมัยที่แม่ยังไม่ทำช่องอะค่ะ ที่เหลือก็มางอกมาเงยเอาที่นี่ทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้เด็กหญิง200,000ค่ะ เด็กหญิง200,000เดียวเด็กหญิง200,000นี่ ใน200,000นี่คิดที่หน้าคิดตามั่งแต่ อ้ายถ้าแม่ไม่เช็ดให้ก็ไม่นี่ อะไรก็ไม่รู้ เป็นสาวเป็นนาง ฮะ <laughs> นี่แหละค่ะคือความสุขของแม่เวลาเห็นลูกๆไม่เจ็บไม่ป่วยกินได้มีความสุขเนาะ แค่นี้ก็สุขใจแล้วค่ะ ทิ้งท้ายกันด้วยความตะมุตะมิของพยูนเกยตื้นนะครับ